นี่การ์ดบาปเพราะว่าการ์ดบาปเนี่ย ถือว่าเป็นออกมาทีนึงก็คือรอบนี้เหมือนระเบิดลง
ใช่ แต่ก็ก็มีหลาย ๆ ที่เดากันแล้วแหละ จริง ๆ อ่ะผมก็จะเดานะ แต่แบบไม่ทำไม่ทัน
ผมผมก็ทำไม่ทันไปเข้าป่าอยู่
<laughs> งาน งานเยอะ
นะครับไปเดินดงอยู่ตอนนี้ก็โอเคเพิ่งกลับมาเหมือนกัน
อืม แต่ตอนตอนแรกอ่ะไม่คิดคิดว่าโคลัมบัสอะโดน
อ่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะโดนหนักขนาดนี้อาจแบบตอนแรกคิดว่าอ่ะสองอะไรเงี้ยให้พอมีได้เล่น
อ่ะสักสองใบสักสองใบผมว่ากำลังดีอ่าในความคิดของทุกคนที่หลายสำนักที่เขียนมาว่าโคลัมบัสเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสองใบ
แต่ด้วยความที่ว่า
<coughs> อย่างน้อยอย่างน้อย
ในในโคลัมบัสอ่ะมันก็ใส่การ์ดชุบด้วยไง
อ่าใช่ทั้งไลฟ์มอนโทแล้วก็มนุษย์ดัดแปลง
ใช่มันก็แบบเหมือนโคลัมบัสมันไม่ไปสักทีถ้ามันมีสี่ใบมันก็แบบเออมันก็ไอ้นี่หน่อย
เออ ใช่มันก็วนอยู่อย่างนั้นเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้
แล้วก็มัน search อืมเดี๋ยวนี้ search ได้ด้วยมีแบบเลือกสำหรับพวกโจรแล้วก็อ่าพูดใช้ได้ห้าคำ
เออผู้ท้ายฮักคามก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช่ ทาลิงชันอยู่หน่อย
อ่าก็ก็เป็นเหตุที่ทำให้โดนเหลือหนึ่งใบคือตอนแรกอ่ะอาจจะมองว่าเอ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าแต่พอฟังเหตุผลดีๆแล้วเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่ามันไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้สิ้นชื่อขนาดนั้นมันยังมี
อืม
อีกหลายหลากหลายวิธีมากๆในการที่จะบริหารให้โคลัมบัสหนึ่งใบที่เรามีเนี่ยมันสามารถเล่นได้เรื่อย
อืม
ๆอืม
กการ์ดบาป Effective ธันวาแปลว่าเรามีเวลาเล่นโคลัมบัสดาบเจ็ดสีได้สองสัปดาห์ถูกต้องครับ
ใช่ครับรีบเล่นรีบเล่นกันเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ
แบบโคลัมบัสนี่แบบจากราคาแบบอุ้ยใบละเก้าสิบใบละร้อยเนี่ยตอนนี้นี่ห้าสิบบาทไป
เอ้ยแต่ว่าผมบอกจริงนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่อยู่ในเกณฑ์การกระแทกเลยนะโคลัมบัสเนี่ย
อืม
เออแล้วแบบ
มันเป็นกรณีเดียวกับอะไรรู้ไหมอิชา
เหมือนอิชาเหมือนแบบสารที่ออกมาช่วงแรกๆอะสารพระภูมิอะ
ใช่พอพอแบบพอคนเริ่มใส่มันสี่ใบเนี้ยมันก็ก็มีปัญหาแล้วแบบสุดท้ายมันก็โดนตอนแรกมันแบบโดนสองโดนห้ามคู่สุดท้ายโดน limit หนึ่ง
อ๋อ อ่าใช่หมายถึงพวก limit หนึ่งใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ประมาณนั้นเลยก็สำหรับใครที่เล่นโคลัมบัสอยู่ตอนนี้ราคาอาจจะลงนะครับก็
ใช่ใช่ คนดอยคนละบัส
ลอง อ่า
อันนี้ล้มโต๊ะเนี่ย
อ่าล้มโต๊ะ
ล้มโต๊ะเนี่ย
จากสี่ใบ
อืมตอนแรกก็คิดไว้น่าจะสองเหมือนคนละบัสแต่ว่าคือ Impact มันเยอะอะ
อ่าใช่อย่างที่อย่างที่เอ่อในรายการยักษ์ชวนคุยที่ เอ่อทางทางทีมงานได้อธิบายไว้นะครับว่าคือโดยปกติเนี่ยเราเริ่มมาที่มือห้า
อืม
เออแต่พอคนเริ่มก่อนเนี่ยมันได้จั่วสองแล้วมันลงทรัพยากรทุกอย่างเสร็จแล้วมันล้มโต๊ะ
อืมเหมือนตัดมือหนึ่ง
เออ เออคือโดนฝั่งตรงข้ามที่เริ่มทีหลังเนี่ยโดนตัดมือหนึ่งแล้วแล้วฝั่งที่เริ่มก่อนเนี่ยได้เติมทรัพยากรเพิ่มด้วย
ใช่แล้วก็ แล้วก็ไอ้มือที่คีปไว้ห้ามือแรกก็หายไปเลย
ได้แล้ว
ใช่
ก็เท่าที่ฟังดูมันก็ คืออย่างที่อย่างที่ทางทีมงานบอกว่ามาต่างจากความเจริญโดยที่ความเจริญมาเพิ่มทรัพยากรเราแต่ลมโต๊ะเนี่ยมันเป็นลดทรัพยากรเขา
อืมมันตัดของเขา
อะไรแบบนี้เออ
ยุค ยุคแห่งวัดแล้วไอ้ยุคแห่งยักษ์แล้ววาคิลี่อ่ะใช่ใช่วาคิลี่มันดีนะตอนนี้ถ้าคุณดวงดีคุณจะเก่งมาก
เออ โอเค
เป็นผู้เวียง
ครับผมจากสี่เหลือสอง
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถือว่าเป็น key deck สำคัญของ deck ไดโนเสาร์ นะครับ <coughs> คืออะ ด้วยความที่มันคอสสี่เนาะ มันสามารถใช้เลือกสำหรับพวกโจรเลือกขึ้นมือได้แล้วก็ มันสามารถ เอ่อวนของเข้ากองได้ อ่าก็คือโอกาส deck out จะน้อยลง นะครับแล้วก็เมื่อมันวนของเข้ากองเนี่ย power มันเพิ่ม เออมันเพิ่มไปเอาสูงสุดได้สี่อย่างเงี้ยรวมเป็น power แปด เออถ้าเกิดว่ามี
คือ
buff ก็สามารถเพิ่มสิบได้ง่าย
คือตัวตัวหนึ่งอ่ะ มันจริงๆอ่ะเราถ้าเราเรามองมันอ่ะมันมีสาม skill นะ คือหนึ่งเก็บเข้ากองสองปั๊มพลังสามจั่ว
ๆอ่า อ่าใช่ได้จุได้จั่วหนึ่งด้วยถูกไหมฮะ
ใช่จั่วหนึ่งด้วยคือแบบมันมันเก่งเกินคือคือในยุคที่ตลิ่งชันทุกตัวมีประมาณหนึ่ง skill สอง skill มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นตัว bug ที่ออกมามีสาม skill เลย
อ่าใช่แล้วมันเก่งมากๆด้วย
ใช่ขนาดลิกกี้เพื่อนรักยังเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วไม่ปั๊มพลังไงแต่ก็ได้จั่วเฉย
ใช่ไอะอย่างน้อยมันมันสองมันสอง skill เนาะ
ๆอืมมาสอง skill แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบสาม
อืม
skill เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนยุคหนึ่งที่แบบเมจิกอะเมจิกหรือแก t เ r ริงอะเอา Final เข้ามา
อืม
แล้วตัว Final แม่งสาม skill หมดเลย
อ่ามันก็จะดูโกงขึ้นมานิดนึง
ใช่แล้วพอสไปเดอร์แมนออกมาสไปเดอร์แมนเหลือกลับมาเหลือตัวนั้นหนึ่ง
อะไรอย่างงี้
skill สอง skill คือบล็อกสไปเดอร์แมนนี่ เงียบกริบ
อืม
ใช่มันก็แบบอย่างนั้นอะ อันนี้มัน
ครับ
คือคือคือออกแบบมาเก่งแต่เก่งเกินไป
เก่งเกินเอาจริงๆนะผมมองว่าภูเวียงเนี่ยมันบางบางจังหวะนะมันเก่งกว่าตัวของสยาโมด้วยซ้ำ
อืม แล้วสยาโมเปิดมาลงภูเวียงจุติด้วย
เออ เออภูเวียงก็ใหญ่ใหญ่กว่าสยาโมอีกเอาตายอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ผมก็เลยมองว่าจริงๆสองใบก็ ก็ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล เออไม่ไม่ได้หนักขนาดนั้นผมว่าคนเล่นไดโนไม่ไม่ได้เดือดร้อนมาก อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ไม่ค่อย
เออไม่ค่อยเดือดร้อนยังไม่ค่อยเดือดร้อนยังไม่เท่ากับเผ่าอื่นที่โดนที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้
อืม
ใช่
เพราะอะไร
โอ้โห นี่ผมยังจะพูดอะไรกับ บุคคลท่านนี้อีกหรือ
จริงๆบางคนโดนหนึ่งด้วยซ้
อ่าผมพูดจริงๆว่า นารายณ์เทพิทักษ์เนี่ยสองผมพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนก่อนจะมีนารายณ์สายเวทอีกเออว่าแบบ จริงๆแล้วอ่ะนารายณ์สองใบอ่ะมันยังพอไปได้กับทุกเด็ก
ำอืม
เออจริงๆมันควรจะเหลือสองตั้งนานแล้ว
อ่ะ
นะครับสำหรับตัวผมนะ เออ ว่ามันเก่งมากแล้วผมเคยโดนที่ไหนนะตอนนั้นแข่งซีพระรามเก้ามั้งเออนารายณ์สามตัวเตะไข่ก็แบบโอ้โห
ลุม
เจ็บ
ลุมเตะไข่คุณไม่หยุด
เตะจนช้ำเลยพี่ เออแต่ก็สองใบ
อืมตอนแรกผมคิดว่านารายจะโดนหนึ่งจริงๆนารายน่าโดนหนึ่งมากนะ บอกเลยว่านารายอะน่าน่าโดนหนึ่งมากแบบตัวอะไรแม่งเก่งกว่าโอลิวันบางเด็กอีกอะ
คือ อ่าถูกต้องใช่มันเก่งกว่าโอลิวันบางเด็กอีกอ่ะแบบ ยืนแปดใช่ไหมมีโล่มนุษย์เออเตะไข่ได้ถ้าเกิดตายก็เอาลดพลังครึ่งหนึ่งกันตายได้อีก
อืม
เออเรียกว่ามันอเนกประสงค์สุดๆไปเลยอ่ะ
เกินไป
เออ
คือคือเทคมันเยอะเกิน
เกินไปมากเกินไปมากแต่ว่าด้วยความที่มัน อ่าผมว่าความที่มันคอสแปดมันมันจ่ายแพงเหมือนกับว่าแบบเราต้อง จ่ายเยอะมากๆในการลงมันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วลงมาก็แบบ เดี๋ยวนี้มีอะไรอุบัติเหตุมี react ต่างๆที่แบบมันอาจจะทำให้ ถือว่าเสียทรัพยากรไป หลายใบในการอัญเชิญมันลงมาแล้วล้มเหลว
อ๋อนี่มีมีคุณบาริซัสบอกว่าออกเคดีมาแล้วหนึ่งไม่ได้อ๋อเพราะในเคดีให้สองตัว
อ่าถูก อ่าใช่ใช่ใช่เคดี spoil มาแล้วเคดี spoil มาแล้ว เออเนาะ
แต่ว่าอันอันเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีสาม
ใช่
skill
อ่าใช่ครับใช่ใช่
อืมก็อ่ะอันเนี้ย
มีสาม skill แล้ว power มันไอ้นี่ด้วยใหญ่ด้วย
อันอันเนี้ยเราเราเราเริ่มมาจับสังเกตแล้วว่าสลิงคานจะเป็นอะไร
เออก็หลักๆก็ดูที่ความ skill เรื่องของความอเนกประสงค์ ของแต่ละอวตารนะฮะ
อืม ดูตัวต่อไปอุบัติเหตุครับเหลือสองใบ
อ่า อ่า อุบัติเหตุคือเธอไม่รักอันนี้ผมก็ใส่ไว้เหมือนกันแต่ผมก็ใส่สองใบ เออ
อืมแต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะเพราะส่วนใหญ่ก็ใส่สองใบอยู่แล้วสล็อตมันเต็ม
ส่วนใหญ่ใส่สองใบเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว react react ออกมาเยอะมาก
ใช่มันเลิกใช้
เออ รีแอครีแอคตลิ่งชันมันมันเยอะมากแล้วแบบไอ้จริงว่าทุกวันนี้ผมแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบเอ้ยในสถานการณ์นี้เราควรใช้อะไรดีวะ
อืม
เออก็เลยใส่ไปอย่างละสองละสองก็จะได้จัดการง่ายดี
อืมอ่าอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่คือแบบเบาอะเบาเลยอะ
อืม ถืออันนี้ถือว่าสถานเบาอันนี้ถือว่าสถานเบามาก
คือเพราะว่าอ่ามันเหมือนเจคเมื่อก่อนที่แบบ มันมันมีสองแต่คุณก็ใส่สองอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
อ่าใช่ก็เลยดูดูไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรมาก
อืม
นะครับ เออก็คือ มา ครุฑเจ้าโลก อ่าอันนี้อันนี้ของหนัก
อืม
ของหนักของครุฑ
จริง จริงๆต่อต่อให้ไอเนี่ยเหลือสองใบอะคุณก็ยังเล่นได้อยู่นะ
อ่าใช่ผมมองว่ายังเล่นได้คือ ครุฑเจ้าโลกเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันลงมาปุ๊บมัน วนของใช่ไหมวนของแล้วก็เรียกมาตัวหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นสีเขียว
อืม ใช่เป็นเจ้ากำลัง
เออแล้วสีเขียวก็ อ่าวนของอีกรอบนึง เออแล้วก็
อืม
buff power ตัวเป็นหกกลายเป็นว่ามันยืนห้ายืนหก เออยิ่งกว่าจมกล้ามอีกนะอันนี้
ใช่ มันเล่นจากเด็กไง
เออ ใช่
แล้วถ้าอนาคตมีคุดตัวใหม่ที่มันแบบ flexible กว่านี้มันคือแบบมันคือเรียกลงมาเลยอะคุดอะไรก็ได้อะ
ใช่ก็เลย
อืม
กลายเป็นว่าอ่ะเหลือสองใบผมก็มองว่ามันก็ ก็ยังยังเฉยๆสำหรับผมก็คล้ายๆกับกรณีของตัวของภูเวียง
อืม
อืม
มันถ้ามันลงมามือเปิดอะมันถือว่า perfect นะมันมามือเปิดนี่คือแบบโอ้โหแล้วมีเจมพอลงคือ ได้มาสองตัวใหญ่ๆแล้วก็เก็บการ์ดเข้า deck ได้ เติมทรัพยากร
อ่า ใช่ ก็
เพราะว่ามันมันสามารถเก็บเจ้าสมบัติเข้า deck แล้วก็เติมเอาขนมณีขึ้นมาอีกแล้วก็ทิ้งขนมณีเป็นเจ้มหรือไม่ก็เอาไปติดได้เพื่อเพื่อกันนู่นนี่
อืมเรียกว่าประโยชน์มันก็เยอะอยู่ก็ถือว่าเป็นคีย์สำคัญอีกอันหนึ่งที่ถูกลดไปผมมองว่าสองใบก็ ไม่ได้ส่งผลกระทบมากขนาดนั้นอ่าอาจเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หาเจออาจจะน้อยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็วนได้อยู่ดีไม่เป็นไรหรอก
อืมมารุนได้
อืม
ท้ายเกมก็ยังเจออยู่ดี
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นคนเล่นคุดไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าอันนี้คุณเจ้าสมบัติ
<laughs> อันนี้มีปัญหา
อันนี้มีปัญหาใช่ เออ คือ อ่ะด้วยความที่มัน มีเรื่องของเจมใช่ไหมแล้วก็มันก็ยังสามารถวนของเป็นคอมโบได้
ใช่วนของมันพอวนมันกลับเข้าไปมันจะได้ผลมณีกลับขึ้นมือ
อืม
อืมแล้วก็มันเป็นสามเจ้มสีฟ้าที่เอาไว้เรียกอะไรก็ได้ ให้มันนอนอยู่ในหลุมเฉยๆแล้วก็รอวันที่จะเก็บมันกลับเข้าไปอ่ะมันไอ้นี่ไปมันง่ายไป
ใช่ก็เหลือสองใบให้เขาเรียกอะไรความน่าจะเป็นมันมันมันลดลง
อืม
นะครับแต่ผมมองว่ายังไงมันก็มันก็ยังเล่นได้อยู่ดีเออก็เอาไอ้ตัวเมื่อกี้มาวน
เออก็ใช่ก็ก็ปกติ ทิ้งอันนี้ก็สองเจมแล้วก็วน
เออจุดแล้วก็วนเป็นเรื่องปกติ เออง่ายจะตายเรื่องสำหรับพวกโจรคุณก็ใส่ได้ เออ
อืม
ไม่มีปัญหา
ยกเว้น ยกเว้นได้คุณจะเป็นคุณหน่วง
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเป็นคุณหน่วงอันนี้คุณมีปัญหาอย่างแน่นอน นะครับโอเคแล้วก็อ่าเมื่อกี้ตอบตอบคอมเมนต์เมื่อกี้ว่าแอบไม่เห็นด้วยกับบาปพี่หน่วง โดนน้อยไปควรจะจำจัดสองหรือว่าห้ามบวกกับห้ามใส่เลือดกับผู้จนด้วยเพราะหน่วงสามถึงสี่ control ได้ค่อนข้างโกง อ่ะเรามาดู
คุณรู้ไหมว่า มัน มันคือกรณีเดียวกับ ครูแกงเว้ย
ใช่
เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีการ์ดใบหนึ่งถ้าพวกคุณมาไม่ทันมันจะเป็นการ์ดชื่อว่าครูแกง
คือ ครูแกสอนเลข
ใช่ครูแกงสอนเลขที่ที่ล้างบอร์ดอีกฝั่งให้ฝั่ง เป็นเลขเลขจำนวนเฉพาะ
จำนวนเฉพาะ ใช่
แต่ว่าพี่หน่วงเนี่ย มันเป็นกรณีที่ว่าเอ้ยเราเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งไม่ได้วะทำไงดีวะ
ดึงแม่งเลย
ดึงแม่งเลยก็เลยครูแกงก็โดนอย่างนี้แหละตอนแรกอ่ะ
อืม ก็ผมคิดว่ายังไง คือตอนนี้ผมมองว่าพี่หน่วงอ่ะ มันออกมาในศูนย์เจ็ดเนาะเออผมคิดว่าทางทีมงานยังอยากให้เราเล่นอยู่ยังยังพอปราณีอยู่ เออสำหรับพี่หน่วง นะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นเป็นจุดขายของ บี ที ศูนย์เจ็ด
อืม
นะ
แต่ว่ามันก็ มีถามว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนหนักกว่านี้มีนะเพราะว่าครูแกงมันก็โดนไปแล้ว
ใช่ใช่ครูแกเป็นตัวอย่างแล้วอันนี้ผมมองว่ายัง ยังถือว่ายังยังพอให้โอกาสคุณได้อยู่ เออแต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถใส่เลือกสำหรับผู้จนกับพี่หน่วงได้ เด็กที่มีปัญหาตอนนี้ก็จะมีอะไรคุดหน่วงยักษ์หน่วงถูกไหม
คุณหน่วงยักษ์หน่วงอัศวินหน่วง
เออ อ่าก็คือเด็กอะไรก็ตามที่มีพี่หน่วงเนี่ย
อืม
คุณต้องคุณต้องบริหารเจมให้ดีๆเพราะว่าคุณไม่มีอะไรที่สามารถเลือกได้
ครับ
เออโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเด็กหลังห้องคนใหม่
เฮ้ยขอบคุณสำหรับเด็กหลังห้องครับ มีบอมมีบอมโบเฮ้ยคนคนนี้คนนี้ดูมาตั้งแต่ช่องเริ่มทำมีคน sub ร้อยคน
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับถึงจะไม่ใช่ช่องผมก็ตามนะฮะ
นะผมผมจด จดจำได้ได้ดีผมจดจำคน sub ผมได้ดีเพราะว่ามีน้อย
<laughs> โอเคอ่ะมาว่ามาว่ากันต่อถึงกรณีของพี่หน่วง
เข้าเลย
ถามว่าควรจำกัดสองอ่ะตอนแรกผมก็คิดว่าพี่หน่วงอาจจะโดนเหลือสอง อืม แต่ว่า สามถึงสี่มัน control ได้ ผมก็คิดว่าพี่หน่วงปกติแล้วคนที่เล่นพี่หน่วงเนี่ย เขาจะค่อนข้างประหยัดพี่หน่วงไม่ใช้พร่ำเพรื่อ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาลงมาสองสามตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาดึงได้แค่ตัวเดียว เพราะว่ายานมันโยนได้แค่เธอละครั้งเนาะ
อืม
เออ บางทีเขาแบบโยนมาได้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะสักพักโดนตีกลับ อ่ะเด้งขึ้นมืออีกแล้ว เออ แล้วก็ต้องเสียเวลามาดึงใหม่อย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไม่คุ้มกันนะครับ
แต่ว่าพี่หน่วงอ่ะถ้าสมมติว่าพี่หน่วงโดนสองอ่ะแล้วเด็กยังใส่เลือกได้อยู่อ่ะก็เก็บพี่หน่วงจากหลุมได้อยู่ดี
อ่า ก็ใช่ก็ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน
อืม
นะครับ รอ รอลุ้นดีกว่าว่าจะจั่วได้พี่หน่วงขึ้นมือสักกี่ใบเชียว และจะพอมีเจมจ่ายลงไหมอ่ะ อาจจะใช้ยานจ่ายได้ ถ้าใช้ยานจ่ายได้ก็ลงได้หมดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยานก็โยน
อืม
skill ได้แค่ตัวเดียวอยู่ดี แล้วคุณต้องทิ้งมือด้วยนะ อย่าลืม
แต่พี่หน่วงได้จั่วมันได้จั่วคืนนะ
อ่า ใช่ ก็ได้จั่วคืน ก็ลองดูครับ ลองดู แต่ผมคิดว่า มาปรับมาปรับมาในช่วง ช่วงประมาณเนี้ย อ่ะ ยังถือว่า ยังถือว่าตอนเนี้ย dev เล็งเห็นว่ามันมี action บางอย่างที่แปลกๆ เออ ก็เลยใส่เป็นกรณีนี้ไว้ก่อน
ตานี อืมนี่แมงปอมีพิษเหลือสองใบ
อืม อ้าว โอ้โห ลูกรักกลับมาแล้ว
แมงปอมีพีช
นะ ใช่ คือ อ่ะ อย่าง อย่างเมื่อกี้เนาะ ที่เราคุยกันเรื่องของพี่หน่วง เออ ว่าแบบพี่หน่วงมันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแมงปอมีพิษเอาไปหม่งพี่หน่วงก็ ก็ ก็ ก็เรียบร้อยแล้ว เออ พี่หน่วงตาย <laughs> คำสั่งเสียเกิดนะครับ
แต่แมงปอมีพิษอ่ะถ้าลงมาปุ๊บอ่ะแล้วไม่ตีมันโดนพี่โหน่งยึดนะ
ใช่ ก็ปกติแล้วถ้าเกิดว่าผมจะเล่นใช่ไหม ก็เอาไปหม่งเลย ไม่คิดเยอะ เออเล่น
อืม
เล่นเด็กสมองน้อยอยู่แล้ว
แล้วแมงปอมีพิษอ่ะพอมันออกมาเป็นสองอ่ะแล้วมีคนใส่อ่ะมันจะมีปัญหากับอีกเด้งหนึ่งนะ
<laughs> ก็ ครับ เด็กอะไรพี่
รถถัง
นั่นน่ะแต่ผมมองว่ารถถังเนี่ย อาจจะไม่มีปัญหาขนาดนั้น เพราะว่า ตัวของรถถังเนี่ย
มีตัวใหม่
เขามีรถถังเฟืองเหล็ก
อ่ามีโอ้ไม่ไม่อยากพูดชื่อภาษาอังกฤษเลยว่ะเมทัลเกียร์
ไม่ทันเกียร์ <laughs> เออ
มีรถถังเมทัลเกียร์
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเรา ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีตัวของจ่ามะนาวที่กันตายให้อยู่
ซึ่ง แต่แต่คนที่แมงปอมีพิษเนี่ยมีคนเห็นคุณค่าน้อยน้อยมากตั้งแต่มันโดนหนึ่งเนาะเมื่อก่อน
ใช่ คือเอาผมผมพูดจริงๆนะว่าแมงปอมีพิษเนี่ย มันมันน่าใสมากเลยอ่ะ มันให้มันให้เจมสามเลยนะคุณ แล้วก็แบบคอสสามก็ไม่ไม่ใช่ว่ามันแพง เออ แล้วก็มายืนกันบอร์ดก็ได้ แล้วก็แบบ
ใช่
เหลือไปหม่งก็ได้อะอย่างเจ๊กอ่ะ มันเป็นตัวที่เอามือเจ๊กหรือจ่ามะนาวแขนเหล็กได้ดีมากเลยนะ
ใช่แล้วก็
ตัวเนี้ย
สมมติว่าคุณเจอเด็กรถถังเนี่ยแล้วเขาลงรถถังลงถนนมาเนี่ยเขาเอารถถังคอสี่มาแล้วเอาแมงปอมีพิษมาเนี่ยมัน <laughs>
โอ้
มัน มันแบบ
ก็
คือคือคือมันคือตัวระเบิด
ตลกอยู่
เอ็กเซเซียร์ อะ
ใช่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวรถถังก็ก็ไม่ค่อยกลัวแล้วไม่พอมีพิษ เออ
ใช่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเฟืองเหล็กแทนซึ่งเฟืองเฟืองเหล็กกับ
ใช่เปลี่ยนเป็นเฟืองเหล็ก
กับไอ้ไอ้รถถังลงถนนเนี่ยน่าจะเป็น combo คู่กันเอาเขาอาจจะใส่ใน deck ไม่กี่ใบ
อ่าใช่
แต่มันโดนโดนฆ่ายากอยู่พอสมควร
โอเค ใช่ถือถือว่าโอเคถือว่าโอเค อ่ะมา
อันเนี้ยไม่มีอะไรหรอกคือเขาแค่จะออก
อันนี้
เค ดี แล้วเขาก็ปลดมาเพื่อ เค ดี เฉย
ใช่ใช่แต่เอาจริงๆนะพญายมพญายมหนึ่งใบเนี่ย มัน มันเล่นยาก
ๆใช่มันเล่นยากแล้วเดี๋ยวกับเดี๋ยวนี้ที่
ยากมากๆคือ
power ห้าก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแล้ว
อ่ะอย่างที่อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้อย่างคุด คุดดำเรียกคุดเขียว อ่ะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันอ่ะก็ยืนห้ายืนหกแล้วเออมันก็ตียมกล้ามสบายๆไม่ต้องแลกด้วยเพราะว่าเอาหกตีห้าเอาห้าตีสี่อย่างเงี้ย
ว่า ยมกล้ามาเป็นห้ากับสี่
ใช่แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันคือห้ากับหก
อืม
เออ
มันเกินมันเกินไป
ใช่ก็จริงๆแล้วสองใบผมก็มองว่าอ่ะนรกก็อาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช่ก็ยังก็ยังคาดหวังว่าจะเห็นเอ่อนรกขึ้นมาเป็นเมตาอยู่ มากขึ้นนะฮะ
อืม
โอเค
เอ๊ะทำไมโพสต์โพสต์ไลฟ์มันมันไม่ค่อยขึ้นนะอ่า หรือว่าโพสต์เป็นลิงก์เป็นลิงก์
โอเค
YouTube แล้วมันไม่ค่อยขึ้นหรือเปล่า
ไม่แน่อาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นก็ได้พี่อาจต้องติดแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่อะไรอย่างนี้
เฮ้ย
<laughs> ยังมีคนเล่นพี่หน่วงที่เป็นพี่หน่วงเฉยๆไหมครับมีครับ
โคตรแย่
หลังจากหลังจากตัวของ เอ่อ banlist เดือนธันวาออก พี่หน่วงธรรมดาจะกลับมามากขึ้น เพราะว่า มีตัวของ
อืม
ยานที่มา support แล้วก็พี่หน่วงธรรมดาสามารถใส่เลือกสำหรับพวกจนได้ครับ
อืมเอามารับตัวมนุษย์ยูเทวีตัวใหม่ด้วยไหมก็ใช่ก็ถูก
อ่าก็ใช่
อืม
ก็มฤตยูเทวีก็เล่นง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีหนึ่ง อ่าห้องเช่าพันล้าน
นี่ ผมจะบอกว่า มันไอตอนที่ครูแกงอ่ะมันโดน ห้ามใส่กับเลือกอ่ะมันมีเด็กเด็กหนึ่งนะ ที่ใส่ครูแกงอยู่อ่ะ เพราะว่าเด็กมันมือหนามาก
คือเด็กนี้สามมงคล
มันคือเด็กนี้แหละ แล้ว
ใช่
แล้วมันมันก็คือเด็ก ที่มันไม่ต้องใส่เลือก เพราะว่าไอเนี่ย มันคือเลือกเว้ย
เออมันมันมันให้มันให้มาหมดแล้ว นะครับ คืออ่ะเอาพูดจริงๆนะว่าสมชายห้องเช่าพันล้านเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ คนเอาเสามงคลไป mix กับอะไรก็ไม่รู้แต่ไปหมดเลย เออผมเจอเจอยักษ์เสาเจออะไรไม่รู้บวกเสาอ่ะคือเสาอ่ะเขาเอามาเพื่อเป็น
อืม
engine ในการเติมมือเฉย แค่นั้นเลยฮะ
ใช่ แล้วมันก็จะแบบเสาติดซุปชาบู เดี๋ยวตีไม่เข้า
อ่าประมาณนั้น เออมันก็จะแบบหน้าตามันหน้าตามันจะหลอนๆหน่อย อะไรอย่างนี้เออแต่ผมมองว่าไอ้จริงตอนที่ตอนที่
อืม
ban list นี้ออกมาผมมองว่า มันก็สมเหตุสมผลขึ้นเพราะว่าผมมองว่าหนึ่งใบมันก็มันก็ดูโหดร้ายเกินไป
เล่นไม่ได้เลย อันนี้ก็พอเล่นได้บ้างเนาะอาจจะถ้าเด็กเก่าจริงอาจจะใส่ผมสมชายนู่นนี่
ใช่ อ่า ก็ก็ลองดูครับลุงบุญช่วยจะได้มีงานทำมากขึ้นนะฮะ
อืม
เอ้ยชื่ออะไรลุงบุญโชคหรือบุญช่วยนะเออจำไม่ได้แหละ
บุญโชคบุญโชค
อ่าใช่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 โอเค นี่ลุงแม่สีนวล
เขาจะบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้การ์ดเวนเนี่ย มัน ถ้าคุณมองมันเป็นสัตว์ที่ตายแล้ว ความไร้เฉยๆอ่ะ คุณจะไม่เห็นถึงความเก่งของมันเพราะมันคือ ความไร้หนึ่งใบและจั่วสามใบ
ยังไงนะพี่
ถ้าเราไปใส่กับเพื่อนลูกค้า
อ๋อ เออเนาะ อ่าอ่าโอเคผมเห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้ว
สมองบวมเลยทีนี้
เออว่ะมันมันก็เก่งดีเหมือนกันนี่นา
มันคือแบบอ๋อจะจังหวะจังหวะไอ้นี่หน่อยก็อ่ะมนุษย์ดัดแปลงครับเพื่อลูกค้าแล้วก็เพื่อลูกค้า
อ่า ใช่ก็ เอ๊ะไม่ได้สิเพราะว่ามนุษย์ดัดแปลงเขาเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์
อ๋อเออใช่ใช่ไม่ได้
เออใช่
ก็ลงสด อ๋อใช้มอนโทก็ได้เนี่ย
ใช้มอนโทได้ใช้มอนโทได้ใช่ ก็อาจจะเอาไว้เล่นกับ
ขอบคุณ คนซับใหม่ครับ
พวกหมาแมว
ทู ซีโร่ ทู ซีโร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจจะเอาไว้เล่นกับเด็กหมาแมวก็ได้
จี ยู ไอ ด้วย
อ่า
กดซับเต็มไปหมดเลยนี่ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ใช่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตอนตอนผมเก้าเก้าเก้านี้พวกคุณไปอยู่ไหนมาครับ
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่น ไม่เชื่อไหมตอนตอนที่มันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ แบบกว่าจะขึ้นหนึ่งเนี่ย แค่แค่ขึ้นมาเป็นพันหนึ่งอ่ะมันดูยากนะ
เออ
แต่พอแต่พอคลิปนั้นลงไปอ่ะไม่รู้มาจากไหนสองร้อยคน
จู่ก็ทะลักกันเข้ามา
ใช่เหมือนกับจังหวะแบบเอ้ยดูอยู่แล้วแต่ไม่ได้กดซับไว้อะไรเงี้ย
นะครับ เออ อ่ามาเดี๋ยวช่วยกดซับให้อะไรอย่างงี้
อืม
โอเค อ่ะกลับมาที่ลูกแม่สีนวลผมก็มองว่ามันเป็น
ครับรูปนั้นเลย
คือลูกแม่สีนวลเนี่ย ตั้งแต่เหลือหนึ่งอ่ะคนไม่ใช้เลยแทบจะไม่ใช้กันเลย
ใช่
เออ ดังนั้นเนี่ยการที่ปลดออกมาเป็นสองเนี่ยมันก็ มันก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นคนอาจจะใช้มากขึ้นแล้วก็ อันจริงๆลูกแม่สีนวลน้องน้องราคาถูกมาก เออแล้วก็มีประโยชน์มาก
ใช่เพราะว่ารีมาในโอเรยาด้วยนะ
ใช่ เอออยากให้คนเล่นน้องกันเยอะ
แล้วก็ช่วงเนี้ย deck ที่เป็น deck สัตว์อ่ะ ก็กำลังมีของซับอย่างต่อเนื่องอย่างแบบหมาแมวก็มีหมาชาไทยที่เป็น promo สวยๆอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็มีพวกวานอน
อ่าวานอนก็เป็นศาสตร์ อ่าดังนั้นที่จริงก็
ใช่ก็เล่นได้ แล้วก็มีคู
ถ้าใส่ถ้าใส่น้องเข้าไปก็
มีคาบูด้วยอย่างเงี้ย
อืม ใส่น้องเข้าไปก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เสียหายต่อรูปเกมมากนัก
อืม
นะครับ ติดติดไว้สักติดไว้สักสองใบเนี่ยสองใบกำลังเล่นสนุก อืม
ความไร้นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ถ้าไร้ที่ความมันเป็นแบบ ไร้แบบอูดเงี้ย
อะไรที่ไม่ต้องการเนี่ย
ความอูด อยู่ดีความอูด ความมิมี่ อืมมันก็ แย่อยู่
อ่านี่ไงเมดิกแพงก็ใส่ใบนี้แทนไปถูกต้องครับ
ใช่แล้วกันเวฟได้ด้วยเนี่ย อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ เอ่อ มันเป็นตัวที่ใช้ง่ายด้วยแล้วมันไม่ได้สุ่มคว่ำนะ
เขาระบุเลยว่าใบบนสุด
ใช่ใบบนสุด
ที่หงายอยู่ใบบนสุดกลับมาคว่ำหนึ่งใบ
คือมันคำมันมันคำนวณได้
ใช่
เก่งมาก ไปต่อครับไมโครพาซ่าสะพานพลาสติก
เก่งมาก อ่า โอเค
อันนี้บอกว่าเขาเขาเขียนไว้เลยนะว่าปลดมาหลังจากที่ไสยเวท
อันนี้
บาปไปแล้ว
เอ่อเพราะว่าเอาจริงๆตอนตอน test อะตอน test เนี่ย อาจจะดูว่า เอ้ยใส่เวทที่จะออกมาใหม่เนี่ยมันโกงไปหรือเปล่านะ อืม ก็เหลือไมโครสักหนึ่งละกันอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ไอ้จริงหนึ่งหนึ่งมันก็หนึ่งมันก็ยังเล่นได้อยู่ เออ แล้วใส่เวทก็เอาไป
ใช่
mix กับเตะไข่ อันนี้ก็มันก็ยังทำทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่เวทโดนโดนโดนแบนไป เออ แล้วน่าจะโดนแบนถาวรด้วยนะครับไมโครพาซ่ามันก็เลย เอ่อดูไม่อันตรายขนาดนั้นแหละ
อืม
เออ อย่างมากก็แบบหยิบหยิบซุปชาบูหยิบปลอกคอ หยิบปลอกคอมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เหมือนฮอนกับผู้เจริญนาย
หยิบกระบองสรรพวุธ
อ่าหยิบกระบองก็ได้ แต่ผมมองว่าจริงๆนะ ต้องมีแน่นอนไมโครแบบทิ้งมือแบบเวลาแบบเจมอยากต้องอยากได้เจมอย่างเงี้ยพี่ เออ
อืม
ทิ้งมือหนึ่งหยิบปลอกคอเอาปลอกคอมาจ่าย
แล้วก็หยิบ หยิบ ปลอกคออืม
เออเหมือนฮอนผู้เจริญนายไม่ต่างกัน เออก็ก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
ใช่ มันมันก็ดีมันก็เติมเต็มได้
เออ แต่ว่าฝั่งตัวข้ามก็ใช้ได้นะ เอออันนี้บอกไว้ก่อน
ใช่
อ่า ดีครับดี
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้ถูกไหมฮะ อัปเดตกันหมดแล้ว
ใช่ครับ นี่ไง
สำหรับการแบบ
สิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่นั่นคือกูแกงที่ไปอยู่กับไสยเวท ถ้าคุณเห็น
อ่าใช่ ปล่อยให้มาอยู่ตรงนั้นไปครับทุกคน ปล่อยให้มาอยู่ตรงนั้นไปนั่นแหละดีแล้ว
ผมฟรี เค ดี ศูนย์สี่ไปแล้วต้องหาอะไรมาใส่เพิ่มไหม เค ดี ศูนย์สี่คือ
เค ดี ศูนย์สี่
คือไมเกรนเหรอ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อน
ไมเกรนมันคือไมเกรน
<coughs> อืม
ผมผมไม่รู้เลยอะว่าตอนนี้ต้องใส่อะไรเพิ่มบ้างไม่รู้สิไม่รู้ว่าณตอนนั้นต้องใส่อะไรเพิ่มบ้าง